บ้าต่อ 3-1 ฮะ ฝั่งโน้นจากชิมครับผม 0-0 0-0ยังไงฮะเตี้ยฟ้า เสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟดีด้วยครับผม แต่ 0-0 มาครับปิลบ้าชะเข้าไปพม่าเปิดหัวยกให้เพื่อนยังไงมองไม่เห็นลูกอ้าวเว้ย 1-0 พิลบ้าชะเข้าไปครับพม่าแตกหลังเขายกเข้าไม่เข้า แต่มาจะได้2ไหมเอากระทุงไปเลยเออ2-0 2-0ไปครับผมยังไงแปรเข้ามาเป็น 3-0ไปครับผม ยังไงครับโอ้จาเดครับผม 0-3ครับผม เติมมายังไงโอ้2-0 1-3 1-3ด้วย
จริง
มามิลมาเสิร์ฟเข้าไปว่าปักก็ให้อ้าว 1-3ครับผมเสิร์ฟมา เว้ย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  3-1เสิร์ฟมาพี่ว่าออกครับผม 3-1เสิร์ฟมายังไงป๊อกเข้าไปพม่า1ลดมายังไงข้ามมาพี่ว่าแล้วปักก็ให้ ไม่ข้ามครับผม2-3เล่นเลยพี่เลยเล่นเลยเล่น2-3เสิร์ฟมาพี่ว่าแปรเข้าไปออก เป็น 3-3ครับผม 3-3เสิร์ฟมาหลังเท้าพี่ละบ้าเปิดเอา เป็น 4-3ครับผม 4-3ครับผม มาเสิร์ฟมาพี่ละบ้าปักให้เป็น 5-3ครับผม 5-3เสิร์ฟมาพี่ละบ้า1ยกเข้ามา ปาแล้วก็ปักให้เป็น 6-3ครับผม 6-3พม่าขึ้นแซงแล้วเสิร์ฟหลังเท้ามาพี่ละบ้า ลากเข้าไปยังไงปักให้ 3-6เป็นว่าเสิร์ฟมาพม่ายังปึ๊กให้เป็น 4-6ครับผม 4-6ยังไงครับพม่ามง ปักให้เพื่อนปักติดเอ้ยยังไงเอารถมาได้อยู่พิรมาเตะเข้าไป ยกขึ้นมายังไงปักให้มงมายังไงโอ้ 6-4ครับผมเติมมาพิรมา1ยกเข้ามาพิรมายังไงอ้าวได้ครับผม 4-6ยังไงพิรมาเรา ผมว่า จะได้เป็น5ไหมปักให้เฮ้ยเป็นนะ
เข้าไป
5-6บิลว่าช้าเข้าไปพม่าเปิดหัวยังไงแป้งหลังแปะไปไปไหนไม่รู้ครับผม 6-6ครับผม ไปครับผมยังไงพม่าฝั่งนู้นนะเหมือนปักให้จาเดครับผม 6-6ครับผมพม่าเติบหลังเท้ามาพิลบ้า1ยังไง2ยังไงไปแล้วครับผม เป็น 7-6ครับผม 7-6อะพม่าเติบมาครับผม โอ้จาเดครับผม 8-6ครับผมพม่าเติบมา 8-6มา1ยังไงพี่ละมาเราปักไงติดหัวสวนมา1ได้อยู่ โยกเข้าไปยังไง งาทุก มาพี่ละมาเราได้อยู่ลากเข้าไปปักปัก พี่ละมา มายังไงพี่ยาเราปักก็ยังไง นั่นแหละ6-9เติมไปครับผมนั่นแหละครับผมยังไงพม่าเมามึนๆครับผมแปร มาได้อยู่พี่บ้าเรายังไงยกมา กาตัวติดเด้อมาเป็น7-9ครับผม7-9ครับผม ไปครับผมยังไงมาครับผมลดมาแล้วพี่บ้ายังไงกระโดดเก็บโบ้ได้โอ้เป็น8-9ครับผม8-9ครับผมพี่บ้าเราชะเข้าไปเข้ากลางพี่บ้ายังไงยังไงรู้ไหมรวดป่ะ โอ้9-8ครับผมเติบแปรมาพี่บ้าจับหัวหนึ่ง โยกเข้าไปด้านนี้ยังไงปักก็ให้แปรนั่นแหละครับผมจะไปไหนครับผมตะก็8-9พี่บ้าเราชะเข้าไปครับผมออกครับผม9-8เติบแปรมาพี่บ้ายกขึ้นมายังไง ปักก็ให้ ยังไงหัวเลยปักก็ให้8-9อย่าไปพี่บ้าหนึ่งหัวนะครับยังไงเมาแล้วยังไงแปรมาไปหลังแล้วอย่าข้ามมาเป็น9-9ครับผม9-9ครับผมเติบมาพี่เขายังไงยกให้หัวได้อยู่ ยอดพี่ละบ้าโอ้9-9สูสีมากครับพม่าเติบมา พี่ละบ้ายังไงโจกเข้าไปหน้านี้เข้าแล้วครับแล้วก็ปักก็ให้เดี๋ยวโอ้ติดเขาผีใจไงมา พี่ละบ้าเรายังไงไม่ตายไหมปักก็ให้ติดอีกโอ้ยังไงครับผมปักก็ให้ยังไงได้อยู่อันนั้นเมาเราเฮ้ยยังไงแปลว่าได้โอ้ยดิ10-9ครับผมเติบมาเติบดีด้วยครับมาครับผมเป็น11-9ครับผม มาครับผมโอ้โหประมาณเติบออกครับผม9-11ยังไงเติบไปหัวแดงเปิดให้เพื่อนได้ครับยังไงยกมาหัวแดงปักให้ได้อยู่พี่ละบ้าเราไม่เสียครับผมจะได้ไปเสียไปโอ้เป็น10ไม่ได้ครับผม มาเม็ดเดียวเกมยังไงพี่ละบ้าเรายังล็อกอยู่ไงยกเข้ามา ปักให้โอ้เกมครับผม พม่าก็ชนะไปครับผมด้วยสกอร์ 12-9ครับผม เรียบร้อยดีครับผม